สวัสดีค่ะ ปูเป้นะคะ วันนี้ค่ะเป้จะพาทุกคนไปเดินเล่นกันที่ถนน Orchard ประเทศสิงคโปร์ค่ะ แต่ไม่ต้องแปลกใจกันไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป้ยืนอยู่ในบูธของ Chanel ที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าห้าง ไอออน Orchard ค่ะ แล้ววันนี้ที่เป้พาทุกคนมาเดินเล่นที่ถนน Orchard ไม่ได้จะมาช้อปปิ้งนะคะ แต่เราจะมาดูแสงสีเสียงที่เขาจัดเตรียมไว้สำหรับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงค่ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะว่าตอนนี้ฟ้ายังสว่างอยู่เลยค่ะ โดยเขาแนะนำว่าถ้าอยากจะชมไฟให้สวยเนี่ยควรมาหลังสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ และตอนนี้นะคะบริเวณด้านหลังของเป้ค่ะก็คือถนน Orchard นั่นเองนะคะ โดยเราจะเริ่มเดินกันจากห้าง Wheelock Place แล้วก็ข้ามกลับไปห้างตัง หลังจากนั้นก็จะเดินผ่าน Lucky Plaza ไปที่ห้างพารากอนนะคะ แล้วก็ข้ามถนนไปที่ทาคาชิมายะ ต่อไปที่ห้างวิสมาเอเทรีย แล้วก็กลับมาที่ห้างไอออน Orchard ค่ะ สำหรับปีนี้ค่ะเข้ามาในธีมของ Christmas in Bloom ค่ะ โดยเน้นที่สีเหลืองและก็สีแดงนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ท่ามกลางดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานเลยละค่ะ และการตกแต่งไฟก็มีตลอดความยาวถนน สามจุดหนึ่ง กิโลเมตรเลยด้วยค่ะ เริ่มกันที่ห้างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ Wheelock Place ค่ะ สำหรับห้างนี้ค่ะ เข้ามาในสไตล์ของ Santa Claus น่ารักน่ารัก เหมาะสำหรับเด็กๆมากๆเลยละค่ะ เราก็ข้ามฝั่งมาที่ห้างตังพลาซ่าค่ะ รู้ไหมคะว่าห้างตังเนี่ยเป็นห้างแรกเลยนะคะ ที่ถูกสร้างขึ้นบนถนน Orchard ค่ะ และการตกแต่งไฟของเขานะคะ ก็จะเน้นบริเวณเสาแล้วก็เพดานค่ะ แต่เพิ่มสีเขียวเข้ามานะคะ ทำให้มีความรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ ถัดจากห้างตังมาก็จะเจอกับห้าง Lucky Plaza ค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าย่าน Little Philippines โดยเขาเน้นการจัดไฟตลอดความยาวของเฉลียงเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือห้างพารากอนค่ะ ที่เขาได้รับฉายาในการออกแบบว่า Posh and Sleek ก็คือเรียบหรูแล้วก็ดูดี สำหรับปีนี้เขานำต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่สีแดงมาตั้งไว้บริเวณหน้าห้าง ทำให้ภาพที่ออกมาดูเรียบหรูแล้วก็ดูดีสมฉายาเขาเลยล่ะค่ะ แล้วพอหันหลังกลับไปฝั่งตรงข้ามก็จะเจอกับห้างทาคาชิมายะค่ะ แต่จุดเด่นไม่ได้อยู่ที่ห้างนี้นะคะ เพราะจุดเด่นจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ตัวโปรเจคเตอร์ขนาดยักษ์ที่เปลี่ยนผนังของตึก Mandarin Orchard ให้กลายเป็นภาพเล่าเรื่อง Merry and Friends ค่ะ
เอาละค่ะ และห้างต่อไปที่เป้จะพาไปชมนะคะ ก็คือห้าง Wisma Atria ค่ะ อยากจะบอกว่าเขาจัดไฟได้เวอร์วังมาก ไปดูกัน
สำหรับห้าง Wisma Atria นะคะ ปีนี้เขาจัดในธีมของ Whims and Fancies ค่ะ ทำให้เขามีทั้งรูปปั้นกระต่าย กวาง แล้วก็ต้นคริสต์มาสจัดอยู่บริเวณหน้าห้าง พอรวมกับแสงสีแล้วเนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือน Alice in Wonderland เลยค่ะ ถัดจากห้าง Wisma Atria นะคะ เราก็แวะพักกินขนมกันแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็เดินต่อไปที่ห้าง Ion Orchard ค่ะ สำหรับห้าง Ion Orchard นะคะ เขาเป็นห้างสรรพสินค้าชื่อดังเลยล่ะค่ะ เพราะเขามีความสูงถึง แปด ชั้น ทำให้เขามีร้านค้าต่างๆเนี่ยเยอะมาก ตั้งแต่ High Street Fashion ไปจนถึง Luxury Brand เลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่นี่เขาจัดแสงสีกันแบบจัดหนักจัดเต็มไม่กลัวเปลืองค่าไฟกันเลยล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการพาชมถนน Orchard ในยามค่ำคืนแบบนี้สำหรับเป้นะคะเป้ชอบมากๆเลยล่ะค่ะเพราะเขาจัดเต็มกันทั้งแสงสีเสียงตลอดเส้นกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของเป้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย